คณะกรรมาธิการวุฒิสภาลงพื้นที่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะติดตามปัญหาการลักลอบทิ้งกากของเสียอันตรายจากอุตสาหกรรม พลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรประธานคณะกรรมาธิการกิจการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบและการเสริมสร้างธรรมาภิบาลวุฒิสภา เป็นประธานการประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นณศาลากลางจังหวัดชลบุรีโดยมีนายสุทนกล้าการขายเลขานุการคณะกรรมาธิการนางวาสนายศสอนกรรมาธิการพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมติดตามสถานการณ์การลักลอบทิ้งกากของเสียอันตรายจากอุตสาหกรรมในพื้นที่ชลบุรี ซึ่งประธานคณะกรรมาธิการท่านระบุนะคะว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อรับฟังข้อเท็จจริงจากหน่วยงานรัฐหลังจากที่ได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนเพื่อประกอบการพิจารณาแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนและเป็นรูปธรรม โดยมีหน่วยงานต่างๆค่ะอาทิเช่นสำนักงานปกครองท้องถิ่นจังหวัดสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด ได้รายงานถึงสถานการณ์และแนวทางจัดการปัญหาอย่างรอบด้านขณะที่ประธานคณะกรรมาธิการท่านก็ได้ย้ำนะคะว่าให้ทุกหน่วยงานบูรณาการทำงานร่วมกันพร้อมให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าร่วมทำงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการสืบสวนสอบสวน ทั้งนี้นะคะยังขอให้ประชาชนค่ะถ้าหากว่าท่านได้รับความเดือดร้อนท่านสามารถร้องเรียนได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดหรือทุกอำเภอและถ้าหากว่าท่านยังไม่ได้รับการแก้ไขนะคะท่านสามารถส่งเรื่องมาที่คณะกรรมาธิการเพื่อดำเนินการตรวจสอบและช่วยเหลือต่อไปได้ค่ะ
การที่มาในวันนี้หรือสถานการณ์ตรงนี้ผมผมไม่กังวลนะเหตุที่ไม่กังวลเพราะผมถือว่าถ้าทุกองค์กรหรือส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจของเขาเนี่ยมันไม่มีอะไรที่น่ากังวล ดีๆซะอีกที่เราได้มาให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นกรณีศึกษาสำหรับจังหวัดชลบุรีทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็ทราบแต่วันนี้ท่านติดภารกิจท่านก็ยินดีว่าให้กรรมาธิการเนี่ยมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็มาช่วยในการที่จะขับเคลื่อนกรณีต่างๆให้มันเสร็จรู้เรื่องไปโดยเร็วนะครับอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ทางท่านผู้ว่าก็ก่อนที่จะมาเนี่ยท่านผู้ว่าได้พูดคุยกับเรานะครับว่าปัญหาชลบุรีเนี่ยมีอะไรบ้างซึ่งปัญหาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนที่ได้รับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจากการลงทุนก็ดีนะครับแล้วในเรื่องของ ตัวดัชนีชี้วัดเกี่ยวกับการลงทุนนะครับซึ่งมันเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศแล้วก็ชลบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีนิคมอุตสาหกรรมมากนะครับปัญหาตัวนี้ก็เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเกิดขึ้นเราก็ได้ศึกษาจากที่นี่นะครับสามารถที่จะเอาไปแก้ไขในส่วนที่เกิด